ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรนรินทร์ ชาแนลนะครับ วันนี้ จะได้มานำเสนอเกี่ยวกับการตัดผมรองทรงกลางนะครับ หลักการตัดผมรองทรงกลางนั้นก็คือ เราจะใช้ตัวรอง ที่เรียกว่าเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับในการรอง นะครับ รองจากด้านขวานะครับ ด้านหลังแล้วก็มาด้าน ซ้ายนะครับ การรอง นะครับ เพื่อที่จะให้ กลมกลืนกันนั่นเองนะครับ กลมกลืนกันนั่นเองนะครับ การรองผม หลังจากใช้ตัว ศูนย์จุดห้า เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ ใช้หวีใหญ่ในการเก็บรายละเอียด โดยการไปเชื่อมกับข้างบนนะครับ ข้างบน นั่นก็คือใช้หวีใหญ่เก็บนะครับ ให้ นะครับ เชื่อมต่อจากเบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า เมื่อใช้เบอร์ หวีใหญ่เก็บแล้วนะครับ เราก็จะใช้ กรรไกรฟันนะครับ ในการซอยเส้นผมออกนะครับ ในการซอยเส้นผม ก็เพื่อที่ให้จะให้เส้นผมที่มันดก นะครับ มันดกมันมัน หนาเกินไปนะครับ จะได้ให้เบาบางลงนะครับ ให้บางลง นะครับ หลังจากใช้กรรไกรฟันนะครับ ในการเก็บ แล้วก็ใช้กรรไกรตัด ตัดเส้นผมให้กลมกลืนกันนั่นเองนะครับ นี่กลมกลืนกัน หลังจากนั้นเราก็จะซอยนะครับ ซอยด้วย หวีนะครับ ในการซอยนะครับ ชื่ออะไรนะครับ ชื่อน้องอะไรครับ
ชื่ออาร์มครับผม
ชื่ออาร์ม
ครับ
นะครับ น้องอาร์มเนาะ มาตัดตั้งแต่เด็กๆนะครับ ตั้งแต่สมัยอยู่ปหนึ่งปสองเนาะ <laughs> ตอนนี้โตเป็นหนุ่มแล้วนะครับ โตรุ่นโตเป็นหนุ่ม รูปร่างหน้าตาดีและก็หล่อนะครับ อืม อ่า หน้าตาดี ตอนนี้ทำงานได้ยัง
ทำแล้วครับ
ทำที่ไหนเอ่ยตอนนี้
ทำทั่วประเทศครับ
ทั่วประเทศ
ครับผม
เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับอืมเจาะดิน
อ๋อกดจอดินนะ
ครับผม
เยี่ยมมากนะครับอะไรว่าไม่มีความจนในหมู่ชนที่ขยันนะครับ อ่า ขอให้มีความขยันนะครับ เราก็อยู่ อยู่ที่ไหนเราก็ไม่อดนะครับ เราอยู่ในผืนแผ่นดินไทยหรืออยู่ต่างประเทศถ้าหากว่ามีความขยันไม่อดนะครับ ต่อไปขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เราก็จะมาเก็บนะครับ เก็บขอบนะครับ เก็บขอบรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการเก็บ ในการเก็บนั่นคือเราจะ เรียกว่าเก็บเส้นผมนะครับ เส้นผมอ่อนขนอ่อนนะครับ คือขนอุยนั่นเองนะครับ ในการเก็บนะครับ เพื่อที่จะให้ หัวหนอนออกนั่นเองนะครับ ก็จะทำให้ นะครับใบหน้าสดใสขึ้นนะครับ นะครับ เนื่องจากว่าไม่มีขนนั่นเองนะครับ นี่คือการตัดนะครับ อืมแล้วก็จะเก็บจากด้านขวานะครับมาด้านขวา แล้วก็มาด้านหลังด้านซ้ายนะครับ ให้กลมกลืนกันนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็นะครับ ช่างของเราก็กำลังจะตัดนะ นะครับ อันนี้คือหลักการตัดนะครับก็จะได้ทรงที่เราต้องการนั่นเองนั่นก็คือ รองทรงกลางนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ น้องอาร์ตใช่ไหมครับ
อาร์มครับผม
อ๋อน้องอาร์ม <laughs> โทษที่น้องอาร์มนะ อาร์มแขนแฮนมือเลขขาน้องอาร์ม <laughs> นะครับ โอกาสหน้าเรียนเชิญใหม่นะครับ โอกาสหน้าเรียนเชิญใหม่นะครับตัดที่ร้านเจี๊ยบเฮคัตถนัดซอยนะครับ ซอยวิศวะนะครับ อีกร้านหนึ่งก็สี่แยกห้วยไผ่เขาโมนะครับ ด้วยสโลแกนที่บอกว่าตัดผมดีฝีมือปราณีตมีจิตอาสาราคากันเองนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่อง ศรนรินทร์ ชาแนลนะครับ จะมีอะไรดีๆให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันครับ วันนี้ก็คงจะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้านะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะสวัสดีครับ